สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะณตอนนี้ก็เวลา 6 โมงเย็นแล้วนะคะ ป้าอรพาคุณ FC ดูทุ่งนาตอนเย็นนะคะ ตอน 6 โมงเย็น อันนี้ก็เป็นหญ้าแห้งเนาะป้าอรถอน ก็ถอนวันละเล็กวันละน้อยนะคะ เดี๋ยวป้าอรพาคุณ FC มาดูวันนี้ป้าอรตัดหญ้าได้หลายล็อกนะคะ ดูข้าวป้าอร เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่อีกนะคะ นี่นะคะ1ล็อกนะคะ วันนี้นะคะ ก็ตัดก็จะไม่นั่นเท่าไหร่นะคะป้าอรตัด ก็ไม่เกลี้ยงเท่าไหร่นะคะ ข้าวกำลังแตกกอ นี่นะคะล็อกสอง ก็ยาวนะคะนู่น ก็ยังไม่เสร็จนะคะล็อกนี้ยังไม่เสร็จ เหลือนิดนึงนะคะ หัวมุมนู่นน้ำมันหมดนะคะน้ำมันหมด 6 โมงกว่าแล้ว ค่ำแล้ว นี่นะคะอีกล็อกนึงนะคะ เทนา ป้าอรก็ตัด ก็ไม่เกลี้ยงเท่าไหร่นะคะ ตัดออกจากคันแทนาเนาะ ดูสิคะยังอื้อเยอะอยู่เลย เดี๋ยวป้าอรพรุ่งนี้ป้าอรก็จะมา เอาไม้นะคะเขี่ยออกนะคะ เขี่ยออกด้านข้างเนี่ยนะคะด้านข้างนี้นะคะ ป้าอรก็จะเอาไม้มาเขี่ยออกพรุ่งนี้ก่อนนะคะ ก็เป็นผลงานป้าอร นี่นะคะ วันนี้ป้าอรก็ตัดได้เยอะนะคะ ก็อีก2คันนะคะ อยู่ข้างล่างนู่นนะคะ ข้าวกำลังแตกกอ นี่นะคะคันหนึ่ง ก็ยาวสุดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าอรก็จะมาตัดล็อกนี้นะคะนี่นะคะ ได้แค่นี้น้ำมันหมดนะคะน้ำมันหมด ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะมาเอาตรงนี้นะคะ ก็เหลือประมาณ3คันนะคะ3คันนา ก็จะเสร็จนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ข้าวกำลังแตกกอ บรรยากาศ6 โมงกว่าแล้ว พรุ่งนี้มาสู้ต่อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อันนี้ก็ข้าวเพื่อนบ้านนะคะ เขาดำก่อนป้าอรดูทีค่ะ สูงสูง อันนี้ของป้าอร ก็สวัสดีนะคะ